จ้าดา สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวริมแม่น้ำเมยบ้านหมื่นฤาชัยนะคะ ทุกคน ที่นี่จะเป็นวังปลาบ้านหมื่นนะคะ จะพามาดูปลากันทุกคนตามมาเลย
ภาษาไอตะตอนย้อนสำเนียงละอ่อนเวียงพิง อู้จาภาษากำเมืองเติบใหญ่จากแม่น้ำปิง บ้านอ้ายมีดอยสูงมีนกยุงมาเดินดิน อยากจะฮื้อน้องหญิงมาเยือนถิ่นแดนล้านนา อาจจะอู้บ่เข้าใจ เพราะภาษาไทยไอ้บอกคล่อง แต่อยากจะชมว่าอีน้องนี่น่าฮักแต่แต่นาเธอเป็น
อันนี้ร้านหม่ามีเขาเองนะ ถ้าใครลงมาแล้วขวามือนะคะ วันนี้ร้านปิดนะคะ จะเป็นร้านขายของชำนะคะ มีขนมมีน้ำทั่วไปเลย ทุกคนขามาอุดหนุนกันได้นะคะ แล้วก็จะมีอาหารปลาขายด้วยนะคะ
บายบาย
ถ้าใครมาแล้วมาซื้อกันได้เลย
หิวข้าวไหม